มันก็จะมาเข้าคำถามของน้องว่าถ้าผมตั้งเป็น f22 ล่ะ แล้วกล้องมันจะรู้ได้ไงว่าฟิล์มที่อยู่ในกล้องเป็น ISO เท่าไหร่ อันนี้นะครับเราต้อง สวัสดีครับ พอดีมีคำถามนะฮะเข้ามาเกี่ยวกับกล้องฟิล์มนะฮะจากคลิปกล้องฟิล์มกับความลับที่อยากบอกนะครับ
มันคือความลับของการถ่ายภาพด้วยกล้องฟิล์มทั้งหมด ถือว่าเป็นความลับก็ได้เพราะว่าบางคนไม่รู้ โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันคือหลายคนไม่รู้นะครับ ไม่รู้จริงๆ แต่ถ้าคนในยุคก่อนพี่ว่ารู้นะก็ถือว่าไม่ใช่ความลับแล้วกัน แต่เป็นสิ่งที่เราไม่รู้แล้วกันเนาะ
น้องโอละหนอ My Love นะครับ พี่แล้วถ้าสมมุติเราตั้งรูรับแสงเองเป็น f22 กล้องมันจะรู้ได้ไงครับว่าเราใช้ฟิล์ม ISO ไหนครับ เพราะเราหมุนวงแหวนเดียว มันหมุนไปทั้ง ISO กับรูรับแสงเลย น่าคิดเนาะ เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะฮะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าน้อยคนนะที่จะคิด น้อยคนที่จะถาม ก่อนที่จะมาตอบคำถามนี้นะฮะ พี่ทำคลิปเกี่ยวกับตัว Olympus Pen เนี่ยเดี๋ยวนะ ขอดูก่อน แบตจะหมดอีกกู จริงๆพี่เคยทำ Review ตัว Olympus Pen EE3 ตัวนี้เป็น 2 ตอน มีตอนที่ 1 กับตอนที่ 2 นะครับ นี่คือกล้อง Point and Shoot ตัวแรกของโลก วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับตัว Olympus Pen EE3 หรือ Pen EE3 ตัวนี้นะครับ
ตัวกล้อง Olympus Pen ตัวนี้นะ ทั้งวันเดือนปีที่ผลิตแล้วก็รายละเอียด detail ในส่วนต่างๆของกล้องฮะ แต่ก็ยังไม่ได้ลึกพอคราวนี้ก็เลยจะมาพูดให้ลึกมากยิ่งขึ้นนะแล้วก็จะมีรูปตัวอย่างที่ได้จากการถ่ายจากกล้องตัวนี้มาให้ดูกันด้วยนะ
ไม่แน่ใจว่าละเอียดพอหรือเปล่านะ แต่จากคำถามที่น้องถามมานะครับ มันอยู่ในอีกคลิปหนึ่งมันไม่ได้เป็นคลิป Review ครับเป็นคลิปที่พี่มาเล่าถึงความลับของมัน ตอนที่พี่เอาไปถ่ายที่เกาหลีนะครับ
ไอตัว 6 เฟรมแรกที่พี่ถ่ายนี่แหละคือความลับที่จะมาบอกนะ ก็คือกล้องตัวนี้ความจริงมันสามารถตั้งรูรับแสงได้ แล้วก็speed shutter มันจะอยู่ที่1ต่อ 200 กับ1ต่อ 40 ซึ่งกล้องมันจะเลือกอัตโนมัติให้ว่ามันจะใช้1ต่อ 200 หรือ1ต่อ 40 แต่พี่ก็สงสัยว่าแล้วมันจะรู้ได้ไงว่าเราใช้ฟิล์ม ISO เท่าไหร่นึกออกไหมแต่มันบอกว่า depend on light อะไรเงี้ยก็ขึ้นอยู่กับสภาพแสงตอนนั้นอะไรเงี้ยก็เราสามารถเลือกรูรับแสงได้ตั้งแต่ 3.5 ถึง f22 นะครับ ซึ่งหลายคนก็ไม่ค่อยได้ทำเพราะว่าส่วนมากมักจะถ่ายเป็นอัตโนมัติ
ยังไงเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ คลิปที่เป็นรีวิวกล้องตัวนี้นะฮะทั้ง 2 ตอนนะฮะสำหรับตัวนี้ แต่ยังไงอ่ะวันนี้ก็จะมาตอบคำถาม เพราะว่าเมื่อกี้ก่อนที่จะมาตอบเนี่ยพี่ก็ไล่ดูหลายๆคลิปนะที่คนอื่นเขาทำเกี่ยวกับตัวนี้ทั้งคลิปไทยทั้งคลิปต่างประเทศนะครับ มีน้อยคนที่จะพูดถึงฟังก์ชันการใช้งานนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวกลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วกัน พูดถึงฟังก์ชัน พูดถึงการตั้งค่าแล้วกันเนาะ พูดถึงการตั้งค่าการใช้งาน หลังจากเราใส่ฟิล์มเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ย ตัวกล้องตัวนี้นะฮะ การใช้งานหลักๆ มันคือเราปรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เลนส์นะครับ ที่เลนส์เอาเริ่มจากตัวนี้แล้วกัน ASA นะครับ ASA ก็คือค่า ISO ซึ่งสมัยก่อนเขาใช้คำว่า ASA ก่อนที่จะเปลี่ยนมาใช้คำว่า ISO นะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นค่าเดียวกัน อันดับแรกเลยเวลาเราใส่ฟิล์มเข้าไปในกล้องนะฮะ เราก็ต้องตั้งค่า ISO ให้ตรงกับค่าฟิล์มที่เราใส่ สมมติว่าเราใส่ฟิล์ม 100 ใช่ไหมฮะ เราก็ตั้ง ISO ไปที่ 100 นะครับ ทีเนี้ยก็จบ คือถ้าใครไม่คิดอะไรมากนะ ก็จบ ก็กล้องมันจะตั้งค่าให้อัตโนมัตินะครับ ซึ่งในการตั้งค่าอัตโนมัติเนี่ย โดยมันจะมีรูรับแสงนะครับ มันอยู่ที่หน้าเลนนะ หน้าเลนจะบอกว่าเลนตัวนี้นะครับ เป็นเลน 28 มิล ค่า f ที่กว้างที่สุดก็คือ f 3.5 นะครับ นั่นแหละฮะ กล้องมันจะตั้งค่า f ให้เราอัตโนมัตินะครับ ตั้งแต่ f 3.5 นะครับถ้าเรามาดูที่ค่า f ที่อยู่ในวงแหวนนะ ก็ตั้งแต่ 3.5 ไปถึง f 22 นะครับ กล้องมันจะเลือกให้เราอัตโนมัติเลยว่า ขณะนี้แสงเท่านี้ค่า f ที่มันควรจะได้ มันควรจะเป็นเท่าไหร่ ตั้งแต่ 3.5 เนี่ยถึง 22 เนี่ย ก็แล้วแต่ว่าสภาพแสงเป็นยังไงนะครับ โดยที่นะครับ มี speed shutter ให้ 2 ค่า ก็คือ 1 ต่อ 40 กับ 1 ต่อ 200 นะครับ อันเนี้ยก็อยู่กับสภาพแสงเหมือนกัน ถ้าแบบแสงสลัวสลัวแสงน้อยๆแสงไม่ค่อยเพียงพออะไรเงี้ย กล้องก็จะตั้งค่าให้ 1 ต่อ 40 แต่ถ้าแบบกลางแจ้งสว่างสว่างอะไรเงี้ย กล้องมันก็จะตั้งให้ที่ 1 ต่อ 200 นะครับ ส่วนค่ารูรับแสงก็ขึ้นอยู่กับว่ามันพอหรือมันไม่พอนะฮะ ถ้าสมมติว่ามันตั้ง 1 ต่อ 200 แล้วแบบแสงกลางวันตอนเที่ยงสว่างมากอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็น F11 หรือ F22 ก็ได้ อันนั้นขึ้นอยู่กับสภาพแสงนะครับ อ่ะ นั่นแหละฮะ ถ้าเป็น auto ถ้าเราตั้ง ISO อย่างเดียวนะครับ กล้องมันจะเป็นอัตโนมัติทั้งหมด และทีเนี้ยมันก็จะมาเข้าคำถามของน้องว่าถ้าผมตั้งเป็น F22 ล่ะ แล้วกล้องมันจะรู้ได้ไงว่าฟิล์มที่อยู่ในกล้องเป็น ISO เท่าไหร่ อันนี้นะครับ เราต้องเป็นคนรู้เองว่า ISO ของฟิล์มที่เราใช้ถ่ายณตอนนั้นนะเป็น ISO เท่าไหร่ สมมติเป็น ISO 100 ใช่ป่ะ เราก็ต้องรู้แล้วเราใส่ฟิล์ม100เข้าไปในกล้อง ทีเนี้ยถ้าเราจะเปิดค่ารูรับแสงเองนะครับ เราก็ต้องรู้แล้วว่ารูรับแสงที่เราควรจะเปิดเนี่ยเท่าไหร่ วิธีการตั้งค่ารูรับแสงก็มี 2 วิธีก็คือการใช้ Sunny 16 นะฮะ
Sunny 16 Rule มันคือกฎ F16 นั่นเอง หลักการและวิธีการก็คือง่ายมากนะฮะ เราตั้งค่ารูรับแสงนะครับอยู่ที่ F16 เสมอนะครับ F16 เท่านั้นค่าเดียวนะ แล้วก็ทีเนี้ย speed shutter เราจะตั้งค่า speed shutter ตามค่า ISO
เนี่ยเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับว่า Sunny 16 คืออะไร แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือการใช้แอปวัดแสงนะครับ ตั้ง F ได้ สมมุติว่า F 1.8 นะครับ ISO 200 เราตั้งค่ารูรับแสงเอง เราตั้งค่ารูรับแสงเสร็จแล้วเราตั้ง ISO นะครับ แล้วก็ทีเนี้ยตัวมิเตอร์เนี้ยมันจะเลือกค่า speed shutter ให้ ซึ่งซื้อกล้องราคานี้คงไม่ต้องไปซื้อเครื่องวัดแสงเนาะ เพราะเครื่องวัดแสงมันแพงกว่ากล้องอ่ะ ก็ใช้แอปมือถือนะ ซึ่งพี่เคย Review ไว้แล้ว เดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเหมือนกันนะครับ ก็มี 2 วิธีในการวัดแสงนะครับ เราต้องวัดแสงเท่านั้นนะครับ โดยที่มีค่าคงที่อยู่ 1 ค่าก็คือค่า speed shutter ครับ ถ้าเป็นระบบนี้นะครับ ถ้าระบบที่เราตั้งรูรับแสงเนี่ย กล้องมันจะมี speed shutter ให้แค่ speed เดียวก็คือ1:40 ถ้าเราใช้แอปวัดแสงเราก็ตั้ง speed ไว้เลยว่า ISO 100 ใช่ไหมครับ แล้วก็ speed 1:40 เราก็จะได้ค่ารูรับแสงแต่ถ้าน้องบอกว่าเฮ้ยผมตั้ง f 22 ใช่ไหมฮะ น้องก็ต้องดูว่าไอ้ f 22 กับ speed 1:40 เนี่ยมันคือค่าแสงที่พอดีหรือเปล่า ถ้าเราใช้ ISO 100 f ที่ 22 ใช่ป่ะ และ speed shutter เนี่ยมันได้1:40 หรือเปล่า 1:40 หรือใกล้เคียงก็ได้นะครับสมมติว่าเป็น 30 หรือ 15 เนี่ยก็ยังพอถ่ายได้นะครับ ถ้าเครื่องวัดแสงเราวัดมาได้แบบนั้นก็ยังพอถ่ายได้อยู่ 15 30 60 อะไรประมาณนี้ค่าที่ใกล้เคียงกันก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะครับ นั่นแหละ เราก็ต้องใช้เครื่องวัดแสงร่วมกับการใช้งานกับกล้องตัวนี้ด้วยนะครับ โดยที่คำนึงอยู่ 2 อย่างก็คือ ISO 100สำหรับฟิล์ม 100 นะครับ กับ speed shutter ที่1:40 หลายคนไม่รู้นะครับว่า speed shutter ของกล้องตัวนี้มันมี 2 ค่าก็คือ1:40 กับ 1:200 ซึ่งอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นว่าถ้าเราตั้ง ISO นะครับกล้องมันจะอัตโนมัติสวิตช์ไปมาระหว่าง 2 ค่านี้อยู่ที่สภาพแสงว่ามันจะเลือกเท่าไหร่นะครับแล้วก็รูรับแสงมันก็อัตโนมัติอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ถ้าแสงมันไม่พอนะฮะปุ่มกดชัตเตอร์เนี่ยมันจะกดไม่ลงแล้วมันจะมีธงสีแดงขึ้นมาในจอธงแดงขึ้นมาบังไม่ให้เราสามารถถ่ายได้นะครับในระบบ auto แต่ถ้าเป็น manual เนี่ยเราตั้งรูรับแสงเองเนี่ยสมมติว่าเราตั้ง f22 เนี่ยถึงแม้แสงมันน้อยแสงมันไม่เพียงพอแล้วก็เราไม่ได้วัดแสงนึกออกไหมกล้องก็จะกดลงเหมือนเดิมแต่ภาพที่ได้มันก็จะ under นะครับประมาณนั้นไม่งงเนาะถ้างงไอ้ช่วงนี้ไม่ต้องฟังก็ได้ <laughs> ฟังช่วงแรกก็พอว่าเข้าใจแค่ช่วงแรกก็พอว่ามันมี speed ที่คงที่คือ speed 1:40 นะครับคำนึงถึงแค่ 2 อย่างก็พอก็คือ ISO ฟิล์มที่เราใช้กับค่า speed shutter คงที่ที่1:40 ก็พอแล้วนะที่เหลือก็ถ้าเราจะปรับรูรับแสงก็ให้เราวัดแสงเอานะครับโดยใช้เครื่องวัดแสงหรือไม่ก็แอปวัดแสงหรือไม่ก็คำนวณจาก Sunny 16 นะครับทีเนี้ยมีแถมอันหนึ่งเพราะว่าในวงแหวนเนี่ยนอกจากมันมี ISO หรือ ASA แล้วนะครับแล้วก็มีค่ารูรับแสงตั้งแต่ 3.5 ถึง f22 แล้วนะครับมันยังมี for flash GN 14นะครับ GN ย่อมาจาก Guide Number นะครับก็คือสำหรับแฟลชที่มี Guide Number 14 นะครับถ้าเราตั้งนะฮะจะเห็นตัวเลขว่า 1 1.5 2 3 4 แล้วก็ M มันคือระยะเป็นเมตรนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราใช้แฟลช guide number 14 อะไรเงี้ย ถ้าระยะห่างของตัวแบบที่เราจะถ่ายเนี่ย1เมตรใช่ไหมฮะ เราก็ตั้งไปที่เลข 1 แสงของแฟลช guide number 14 ก็จะพอดีในระยะ 1 เมตร ถ้าสมมุติว่าเราถ่ายคนหรือแบบเราห่างไปสัก 4 เมตรอะไรเงี้ย เราก็เปิดเลื่อนค่าตัวนี้มาที่เลข 4 แฟลชมันก็จะพอดีไปถึง 4 เมตรนะครับ ตามนั้น ซึ่งไอ้ตัวเลข 1 2 3 4 เนี่ย มันจะเป็นการเปลี่ยนค่ารูรับแสง ซึ่งในสเปคของกล้องตัวนี้ไม่ได้บอกไว้ว่า 1 2 3 4 เนี่ยค่า f เท่าไหร่ แต่พี่ลอง test ดูแล้วนะฮะ ลองเปิดดูแล้วว่าไอ้1 2 3 4 เนี่ย ตัวเลข 4 เนี่ยขนาดรูรับแสงมันจะกว้างสุด ส่วนเลข 1 เนี่ยรูรับแสงมันจะแคบกว่า ที่เหลือก็ไม่น่าจะมีอะไรนะฮะ มีแค่นี้ สรุปง่ายๆก็คือ ถ้าเราจะตั้งรูรับแสงเองนะครับ เราก็ต้องวัดแสง โดยที่เราต้องรู้ว่า ISO ที่เราใช้เท่าไหร่ แล้วก็ speed shutter ของกล้องคือ 1 ต่อ 40 ค่าเดียว วันนี้ก็น่าจะเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมนะก็สามารถถามเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe พี่ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ